สวัสดีกันด้วยนะคะพบกับใบไม้อีกครั้งหนึ่งในขวดแก้วนะครับ Minecraft ขวดแก้วนั่นเอง วันนี้นะฮะก็เจอกันอีกแล้วครับ อย่างที่ เฮ้ยอ๋อดีละ นึกว่าทุบผิดทำไมได้5อันน่ะทำไมได้5อัน อ๋อทุบไปหลายอันนะฮะ เมื่อกี้มองไม่ทันนะขอโทษด้วยนะ ไปดู creeper ฮะ creeper กลับไปเหมือนเดิมดีกว่า โอเคไปเลย อู้ Ender Ender อะไร Ender อะไร creeper อะไร Ender creeper Ender creeper เอ้ย Ender อะไร creeper อะไร Ender อะไร Ender creeper โอ้ย creeper เหลือตัวเดียวแล้วง่ายแล้ว อ้าวตายแล้ว เอาไม่มีอะไร drop อ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นมีตัวอะไรดำๆอ๋อนี่ไงมาเนี่ย บดีไม่ทำอะไรหรอกนะ ข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนเอ้ย โอ้ยแมงมุมมาไงอ่ะเฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยนะทำฉันทำไม ทำไม โอเค โหเหลือแค่นี้เองอะ เลือดเหลือแค่นี้นะ วิธี ทำให้เลือดเต็มนะไม่ยากครับ ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวแจ้ออกนะ ไอ้แจ้ ไอ้นี่แจ้หรือเจี๊ยบหรือ ไอ้กุ๊กอะไรนะจำไม่ได้แล้ว มีน้ำไหลโอ้ Ender เอ้ยไม่ใช่ Ender ลาวาหายกลายเป็น obsidian มาพูดอะไร Ender Ender เฮ้ยไม่มีอันนั้นจะมาขุดเหมืองได้ไงเนี่ย อู้ไม่ได้ไม่คาดหวังกับใครฮะ โอ้ยเราไม่คาดหวังกับใครฮะ โอ้ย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 ไง เจี๊ยบ เอ้าทำไมเหลือตัวเดียวอ่ะ อ๋อนั่น โอเค ไอโรดไอโรด เหลือแค่ครึ่งเดียวเอ้ยน้อยกว่าครึ่งด้วยซ้ำ จะบอกว่าเดี๋ยวมาหยิบอีกไงบอกไปเว้ย เลสโตน เพชร เลยมาเจอเพชรแล้วเจอเพชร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 ครับ โอเคโอ้ยฐาน อ๋อมีอันเดียว แล้วจะมีเสียงแปลกๆประหลาดประหลาดจากทีวีบ้านผมนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่บ้านบ้านปู่ เดี๋ยวเพชรเดี๋ยวค่อยมาเอานะฮะ อ๋อนี่ไงฐานเดี๋ยวค่อยมานะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้เราจะ ขี่หมู ไปถึงบ้านหมู่บ้าน NPC ให้ได้ อ้าวดาบแบบอันนั้นหายกดผิด อ่ะไม่เป็นไร โอเคฮะ โอ้หมูกับคิปเปอร์กับเดลตัน ขี่วัวก็ได้เว้ย ให้ไปถึงหมู่บ้าน NPC ครับ เฮ้ยประตูหมู่บ้าน NPC ไม่ถึงเลยเอาเป็นว่าไปแตะ ขวดแก้วของหมู่บ้าน NPC แล้วกัน โอเคครับไปเลย อันนี้ผมผูกขาทางไว้แล้ว โอเคไปไปไปอันนี้ผมต่อให้ภูเขานะฮะ ไม่ได้ต่อให้ที่เราจะมานะฮะ ให้ดูภูเขาก็จะรู้นะครับ ตอนที่ผมเล่นกับภูเขาอะเอ้ยเฮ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 ้ยอย่าดิ ยังบินอยู่ บอกบายบายวัวบินได้ ปล่อยให้วัวมันบินได้ไปไหนวัวไหนวัว วัวอยู่ไหน ไปนู่นแล้ว โอ้ยนี่เนี่ย เย็ดโอ้ไม่ใช่ คำหยาบนะครับ เย่แล้วมัน เหมือนแบบเฮ้ยเย่แล้วมันพูดไม่ได้เย่อันนั้นไม่ใช่คำหยาบนะฮะขอโทษด้วยนะฮะถ้าใครฟังเป็นคำหยาบ7 นาที 10แล้วนะครับวันนี้ผมไม่มีอะไรทำนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับ ไง วันนี้ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe กดสมัครสมาชิกแล้วก็ติดตามด้วยนะครับเรื่องปุ่มสีแดงอยู่ด้านล่างเลยทั้ง3อันเลย นะฮะก็ไม่เสียตังค์ไม่อะไรขอให้คุณกดนะเองบาย อย่าลืมแชร์และคอมเมนต์ด้วย